Criminal minded shit, I'm minded demons dwelling in my soul. Crazy as they stepping, but you niggas just to hear it over here. But shit is what I do. Man, I just don't give a fuck.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง NPG Sport Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาดู สาม สาเหตุที่ทำไมแฟรงค์ lampard ถึงมีสิทธิ์ได้กลับมาคุมสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง NPG Sport Channel ด้วยนะครับ แฟรงค์ lampard พูดถึงความดีใจที่ได้กลับมาทำงานให้ chelsea โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ถูกแต่งตั้งขึ้นทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชั่วคราว ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพวกเราตกลงสัญญาจนถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เพื่อรับตำแหน่งงานรักษาการผู้จัดการทีมหลังการอำลาของเกรแฮม พอตเตอร์ lampard ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยอธิบายถึงการตัดสินใจคว้าโอกาสนี้ไว้ และเผยถึงความดีใจที่ได้กลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากๆสำหรับผม เพราะว่านี่คือสโมสรของผม แต่การได้กลับมาเพราะถูกขอให้มา และได้กลับมาเพราะความเชื่อมั่นว่าผมสามารถช่วยทีมได้ ไปจนจบฤดูกาล เป็นอะไรที่พิเศษจริงๆ ผมดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ และผมก็รู้สึกซาบซึ้ง ผมเชื่อมั่นในตัวเอง และผมก็มีความเข้าใจในขุมกำลังของเราเป็นอย่างดี ผมเคยร่วมงานกับนักเตะหลายคนมาก่อน ผมเคยทำงานที่สนามซ้อมแห่งนี้ รวมถึงสนามแข่งขันและแฟนบอล ผมจะทำอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ เพื่อมอบสิ่งที่แฟนๆต้องการให้พวกเขา ผมจะทำงานโดยทุ่มสุดใจ แฟรงค์ lampard กล่าว สาม สาเหตุที่ท็อดด์โบลี่เลือก lampard หนึ่ง ต้องการกู้วิกฤตของทีม เพราะแฟรงค์ lampard เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีม chelsea โดย lampard เข้ามาคุมทีมครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า มีผลงานพาทีมเข้ารอบชิง เอฟ เอ คัพ สอง คุ้นเคยกับนักเตะในชุดส่วนใหญ่นะครับผมหลายคนเลยนะ เมสันเมาท์ รีซ เจมส์ สองคนนี้คือคนที่ lampard ปั้นมากับมือ น่าจะรู้วิธีใช้เอง แล้วก็น่าจะรู้วิธีการใช้งานเมสันเมาท์กับรีซ เจมส์ได้นะครับผม แล้วก็คายฮาแวร์ตกับฮาคิมซีเยกแล้วก็เอดูอาร์เมนดี้นะครับผม นี่คือนักเตะที่แฟรงค์ lampard ซื้อมากับมือเองนะครับผม เลยน่าจะมีความเข้าใจในนักเตะมากขึ้นนะ เวลาทำงานนี่ก็น่าจะใช้ได้ถูกต้องนะ สามนะครับผม ต้องการให้เมสันเมาท์ต่อสัญญา เมสันเมาท์สามารถแจ้งเกิดได้ในยุคของแฟรงค์ lampard โดยทั้งสองเคยร่วมงานกันตั้งแต่สมัยที่เมสันเมาท์โดนปล่อยยืมไปอยู่ที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ ซึ่งเมสันเมาท์เองก็ทำผลงานได้ดีจนกระทั่งแฟรงค์ lampard ได้มีโอกาสมาคุม chelsea ซึ่งณตอนนั้น chelsea ประสบปัญหาเรื่องห้ามซื้อขายผู้เล่นในฤดูกาลนั้น ทำให้ chelsea ต้องใช้ชุดเล็กมาเล่นชุดใหญ่ ซึ่งในชุดนั้นมีเมสันเมาท์และแฟรงค์ lampard ก็รู้ดีว่าเมสันเมาท์มีดีขนาดไหน ซึ่งปัจจุบันมีข่าวว่าเมสันเมาท์อาจจะไม่ต่อสัญญากับทีม และอาจย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ทาง chelsea เลือกเลือก lampard เข้ามาเพื่อเกลี้ยกล่อม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สาม สาเหตุที่ทำไม lampard ถึงได้กลับมาคุม chelsea นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง NPG Sport Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ